ฟันฟันโอ้โหอย่างแรงพลังดาบปาดเข้าไปโอ้ยฉลามปะทะกับฉลามด้วยกันเองงับงับงับเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Kaiju Run เปลี่ยนร่างสัตว์กลายพันธุ์กันในตอนที่ 2 กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part แรกนะครับก็มีหลายๆคนให้ความสนใจเกมนี้กันอย่างล้นหลามกันเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมอย่างที่บอกกันไปว่าสำหรับใน part ที่ 2 นี้เราจะมาทำการปลดล็อกพวกเหล่าไคจูสัตว์ประหลาดตัวที่เหลือกันต่อแล้วก็จะลองมาใช้อาวุธกันนะครับรับรองเลยว่าใน part นี้สนุกสนานกันอีกอย่างแน่นอนก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการวิ่งเปลี่ยนร่างในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะใน part ที่แล้วนะครับก็มีน้องๆช่วยคอมเมนต์เข้ามาว่าแต่ละตัวชื่ออะไรกันบ้างอย่างเช่นเจ้า ตัวหนวดที่นี่เลยบางคนก็บอกว่ากาตูลูบางคนก็บอกว่าชูชูอะไรสักอย่างนี่แหละขอเรียกว่าน้องหนวดละกัน <laughs> ลุยมาคราวนี้ขอเล่นเจ้ามอสท่ากันก่อน เจ้าตัวนี้เป็นผีเสื้อที่ยิ่งใหญ่อลังการเดี๋ยวผมโอ้ยทำลาย UFO ต่อสู้กับเจ้ามังกรก่อนเลยบับบับบับเฮ้ยโอ้โหแต่ว่าเป็นร่างแบบว่าวัยเด็กครับผมโอ้โห พลังเต็มเปี่ยมนี่เลยโอ้โหเซเบลัส 40% เดี๋ยวเราจะต้องรีบปลดล็อกเจ้าเซเบลัสกันให้ได้หมาสามหัวเหมือนจะเจอแบบว่าเผ่าพันธุ์เดียวกันนะผมปั๊บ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 ซ้ายขวาได้ไหมเอ่ย เปลี่ยนร่างกันแล้วจ้านี่บินแบบว่าหูยโลกปกคลุมไปด้วยลาวาเฮลิคอปเตอร์ทำลายทิ้งนี่เลเวล3แล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บให้ตัวใหญ่ขึ้นโอ้โหเผ่าพันธุ์เดียวกันตัวของข้าอุ้ยตัวโคตรใหญ่ <laughs> กระพือปีกเต็มจอครับผมอุ้ยไอ้กระจอกนอนหงายตายไปเลยนะนี่ 60% จะบอกว่าตอนนี้เราก็ได้เก็บเพชรเป็นจำนวน 1,000 กว่าเรียบร้อยนะครับผมเราสามารถทำการปลดล็อกอาวุธใหม่กันได้สำหรับตัวเซเบลัสราคา 2,000 ไม่ปลดล็อกละกันเพราะว่าใกล้จะ 100% กันแล้วส่วนตัวนี้อาจจะมีการปลดล็อกแต่ก่อนอื่นขอปลดล็อกอาวุธกันก่อนปั๊บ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 เอ้ยอาวุธที่เราจะใช้ มาแล้วจ้าหูยอะไรเนี่ยเหมือนเป็นดาบเรืองแสงแม่เท่เหลือเกินเหมาะกับเจ้าหูยเจ้าเต่าเป็นการฆ่าแบบนี้ครับผมดูสิ <laughs> อย่างกับนินจาไปเลยเพื่อนมาปั๊บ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 ถล่มกำแพงบึ้มบึ้มเฮ้ยระวังเพื่อนโอ้โหโอ้โห ก็ยังคาบเหมือนเดิมนี่ผมดูสิร่างสุดท้ายถือดาบ <laughs> มาฟันฟันโอ้โหอย่างแรง40 40พลังดาบปาดเข้าไปโอ้ยหุยยังไกลครับผมโอ้โห ดูสิ <laughs> แม่อาวุธนี้โคตรทรงพลัง อีกด่านหนึ่งเราก็กำลังจะปลดล็อกเจ้าหมาสามหัวกันแล้วเพื่อนใช่ เราสามารถทำการดูโฆษณาเพื่อเปลี่ยนร่างเจ้าเต่าให้กลายเป็นร่างระดับตรงกลางได้เลย ลองดูกันหน่อยสิ มาแล้วจ้าโอ้โหเปลี่ยนร่างทันที เราจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนร่างคราวนี้จะทำให้เราสามารถเติบโตได้อย่างว่องไวนี่ผมบับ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 รถบัสอุ้ยตัวใหญ่มากเนี่ยผมโอ้โห มาขนาดของข้าตัวโอ้โหแทบจะจูบปากปับ50โจมตี2ทีหลังแหวนปาดไปโอ้โห หลังแบบว่าทลายภูเขาได้เป็นแถบๆกันเลยนะนี่เรียบร้อยว้าวหมาเฝ้านรกเซเบลัสต้องจัดกันละเพื่อนโอ้โห ดูสิถ้าเจ้านี่คาบอาวุธมีทั้ง3ปากแม่อีก2ตัวพ่นไฟยังได้เลยมาละจ้าหุ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> เจ้าเซเบลัสก่อนที่จะกลายพันธุ์เฮ้ยเป็นหมาปักแบบนี้งั้นล่ะไม่น่าจะใช่ละมั้ง <laughs> เจ้าหมาดูสิคาบดาบ <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องมาไปปาดมันให้ได้อุ้ยกลายเป็นหมาอะไรวะเนี่ยนี่ผมอุ้ย เก็บภาพไปหน่อยหนึ่งเฮ้ยร่างสามโอ้โหตัวแบบว่าเผาไหม้เพลิงนรกปับกัด2ทีอุ้ยงับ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 กัดช้านิดนึงเดี๋ยวก่อนโอ้ยพลังพ่นไฟบึ้ม ก็ซิล่ากระเด็นพลังหมาพ่นไฟเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเหมือนจะเป็นโงกุลหรืออะไรในดราก้อนบอลก็ไม่รู้นะเมื่อกี้นี้โอ้โห ด่านที่อยู่ในน้ำกันอีกแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเอาอาวุธพวกนี้ไปเก็บก่อนนี่ใช้แบบว่าพลังของไคจู original สำหรับพวกอาวุธเดี๋ยวเราก็ค่อยมาปลดล็อกละกันนะใช่จะว่าไปครั้งที่แล้วเรายังไม่ได้เห็นเจ้าตัวนี้เปลี่ยนร่างกันเลยเพื่อนบับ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 มาดูสิอุ้ยในน้ำไปไม่ได้เอ้ยทำไมถึงเก็บไม่ได้วะเนี่ยในน้ำปึ๊บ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 โอเคไม่เป็นไรนี่เปลี่ยนร่างมาเป็นแบบนี้หุยคาเครน <laughs> มาอุ้ยอุ้ยเรายังเป็นเด็กอยู่เอ้า สู้ไม่ได้ครับผมมีแบบนี้ด้วยงั้นก็ขอดูโฆษณาเพื่อเปลี่ยนร่างเลยแล้วกันนะมาละจ้า ร่างที่โอ้โหร่างที่2บับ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 นี่โอ้โหสุดยอดตัวใหญ่แล้วก็เก็บเพชรอุ้ย <laughs> มาดิคราวนี้ปีกบังเต็มหน้าจอโอ้โหใหญ่กว่าเจ้าคาเคนแน่นอนมาอุ้ยเจอพลังอุ้ยกำปั้นกรงเล็บจับจับจับเฮ้ยปาดไปโอ้ย แม่ตัวมันหนักไปนิดหนึ่งไม่ค่อยจะกระเด็นเท่าไหร่นะนี่ 40% โอ้โหคราวนี้ได้เห็นเจ้าเซเบลัสแบบว่าไม่มีอาวุธนี่เราจะต้องใช้พลังแบบว่าของเจ้านี่แบบล้วนๆไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไอ้อุ้ยไปเก็บอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย <laughs> เป็นหมาร่างสองเฮ้ยมากัดคิงคองบึ๊บบึ๊บบึ๊บเนี่ยผมเป็นร่างแบบว่าวัยเด็กเฮ้ยโอ้โหพลังเห่า <laughs> คิงคองปลิวลมปากมันแรงมาก ท่าไถตูด 60% กันละเพื่อนงั้นก็มาปลดล็อกตัวนี้กันเถอะเฮ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยนี่มันลูกฉลามหรือเปล่านะหน้าตาน่ารักดี <laughs> คราวนี้ก็ดูโฆษณาเพื่อเปลี่ยนร่างกันหน่อยเรียบร้อยครับผม จะบอกว่าถ้าเป็นเรื่องดราก้อนบอลนี่พี่ก็ไม่ได้ดูซะด้วยนะใครรู้ว่าตัวละครที่กำลังจะปลดล็อกชื่ออะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยปั๊บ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 มาคราวนี้เซเบรัสที่ตัวใหญ่ที่สุดDNA แบบว่าดูสิปั๊บปั๊บปั๊บจัดเต็มไปเลยเพื่อนเจ้าหุ่นยนต์เกรดโรบอทอุ้ยโดนกัด <laughs> มากัดเข้าไปเฮ้ยพ่นครับผมว้าทำไมมันถึงกัดเบาเหลือเกินนะตอนนี้ 80% โอ้โหเพชรอย่างเยอะคูณ 5 นี่ 500 กันเลยนะโอ้โหเมื่อไหร่จะลงไปที่ใต้น้ำวะเนี่ยมาเจ้าหมาปักทำลายโอ้ยแค่เป็นหมาปักก็ทำลายบ้านได้ด้วยคราวนี้ปึ๊บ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 มันแบบว่าโคตรเกะกะดูสิเราก็เลยเก็บแบบว่า DNA นี่ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายปั๊บปั๊บปั๊บทำลายทำลายปั๊บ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 กดรัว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 เฮ้ยขั้นสุดยอดพลังการเห่ากระเด็น คราวนี้คูณเยอะหน่อย <laughs> หน้าคิงคองนี่สไลด์ไปกับพื้นเลยนะเฮ้ยปลดล็อกตัวนี้ก่อนแล้วโกคูอ๋อ เคยเห็นอยู่ตัวละครตัวนี้ได้เวลาที่นี่เลยเจ้าตัวนี้ลงน้ำสักทีนะมาแล้วก็ร่างที่2จะเป็นยังไงเอ่ยต้องลองดูไปแล้วปั๊บปั๊บปั๊บเอนี่มันปลาวาฬหรือว่าตัวอะไรกันแน่เอ้ยวานเพชฌฆาตกันแล้วแต่ว่าได้รับพลังพิเศษตอนนี้ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหเปลี่ยนร่างไม่ยอมเปลี่ยน ตอนนี้ปลาวาฬเพชฌฆาตทำลายมันปึ๊บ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 เฮ้ยพลังพุ่งชนโอ้โห กระเด็นไปเลย เริ่มจะยากขึ้นนะเนี่ยในการเล่นมาแล้วจ้าเจ้าตัวนี้กันอีกแล้ว ขอเปลี่ยนกันบ้างได้ไหมเอ่ยอยากจะเห็นเจ้าคิงคองที่ตัวใหญ่ที่สุดไหมนะเดี๋ยวจัดให้เร่งการวิวัฒนาการกันหน่อยมาแล้วจ้าร่างที่สองพึบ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 นี่เป็นด่านการเก็บเพชรเพื่อวิวัฒนาการเอาละรับ ตัวใหญ่แล้วเพื่อนนี่ผมแล้วก็สู้กับไอ้ตัวนี้มาพลัง level max โอ้โหโอ้โหไอ้หนวด <laughs> แกเอ้ยพลังทุบพื้นกระเด็น หน้าสั่นไปเลยเพื่อนเป็นด่านที่ไม่ใช่บนท้องฟ้ากันอีกแล้วแม่ต้องรอคอยกันหน่อยนะงั้นคราวนี้เดี๋ยวขอทำการเก็บเพชรปลดล็อกอาวุธใหม่กันเลยแล้วกันนะพร้อมที่จะแรนดอมอาวุธใหม่กันแล้วปั๊บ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 มีแค่2ชิ้นเฮ้ยโอ้โห ขวานอะไรเอ่ยลองให้เจ้าหุ่นยนต์ใช้ละกันนี่มาแล้วจ้าเปลี่ยนร่างหุ่นยนต์กันด้วยวิ่งเรียบร้อยไป อาวุธใหม่ของข้า <laughs> แม่รับรองว่าโหดแน่นอนบึ๊บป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 ึ๊บไปเลยเพื่อนโอ้โหโอ้โห ต้องตัวใหญ่กว่านี้ พอสู้ได้หรือยังเอ่ยอาวุธนี้โชะโชะเอามาต่อย <laughs> เฮ้ยพลังแรงสูง มีอาวุธแต่ใช้หมัดเพื่ออะไรวะเนี่ยโอ้โหด่าน29ก็ยังเป็นบนบกกันอีกแล้วเฮ้ยเอาเป็นเจ้าเต่าแล้วกันแมวเอาก็อดซิลล่าแล้วกันมาก็อดซิลล่าถืออาวุธปั๊บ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 นี่ผมเฮ้ยเริ่มจะเล่นยากขึ้นเพราะว่าเราต้องคอยหลบ สารที่ทำให้เราแบบว่ากลายพันธุ์แย่ลงปึ๊บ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  หางโคตรยาวครับผมมาเลยบึ๊บบึ๊บบึ๊บพอใส่อาวุธปุ๊บโอ้โห พลังโหดว้าพุ่ง <laughs> โอ้โหกระแทกเย่เรียบร้อย21เพชรเหมือนจะเยอะก็อดซิลล่าถืออาวุธดูสิ แปลกนิดนึงนะเยี่ยมเลยอยู่ในน้ำสักทีดูโฆษณาอัปเกรดร่างกันหน่อยโอ้โหเรียบร้อยครับผมไป ต้องตัวใหญ่ปั๊บปั๊บปั๊บคราวนี้ก็น่าจะเป็นร่าง3กันอย่างแน่นอนเราจะได้เห็นกันแล้วว่าเจ้าตัวนี้คือตัวอะไรกันปุ๊บโอ้โหเมกะโลดอนหรือเปล่าเอ่ยมาแล้วจ้าอู้มาเจ้าฉลามงับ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 แรงมากพลังกัดโอ้โห ก็อดซิลล่าปลิวคิดดูไม่น่าเชื่อครับผม จะโหดอะไรขนาดนี้กันนะพอมาถึงเลเวล31กลายเป็นดินแดนกัมมันตรังสีสีเขียวการจะปลดล็อกอาวุธคราวนี้ต้องใช้ถึง 3,000 กันเลยเอ้ยนี่ไงดราก้อนบอลร่างแรกเก็บอาวุธไปก่อน เดี๋ยวต้องได้เห็นกันอย่างแน่นอนไปเลยเพื่อนเจ้ากิ้งก่ากลายพันธุ์กัมมันตรังสีนี้ทำลายตึกไปก่อนเอ้ยปั๊บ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 เราก็กำลังจะเลเวล3เรียบร้อยมาเจ้าหางใหญ่โป๊ะโป๊ะพลังก็อดซิลล่าโหดร้ายที่สุดพ่นไปกระเด็นเอ้ยหงายท้องตีลังกาหลายตลบเฮ้ยเมื่อไหร่จะไอ้นี่สักทีนะได้บินบนท้องฟ้าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอด่านที่อยู่บนท้องฟ้าเมื่อไหร่ปุ๊บเดี๋ยวค่อยให้ดูแล้วกันนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนรู้สึกว่าเราจะได้เจอกับโกคูตรงนี้ <laughs> มาพลังกัดเซเบลัสมันกัดช้าจริงๆนี่แต่ว่าพลังไฟ สู้ชนะเจ้าโกคูได้อยู่โอ้โห ในที่สุดเราก็ได้เล่นเป็นโกคูสักทีมาขอดูกันหน่อยปึ๊บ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 ทำลายเฮลิคอปเตอร์นี่ผมเก็บกัมมันตภาพรังสีนี่เริ่มเติบโตผมอุ้ยเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าร่างผู้ใหญ่ใช่ไหมเอ่ยเฮ้ยร่างแม็กกันแล้ว <laughs> มาดูสิพลังอุ้ยอุ้ยพลังหมัดเฮ้ยปั๊บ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 เฮ้ยหมัดสุดยอดเฮ้ย ฮาเมฮาเมฮาบึ้ม ร่างสุดท้ายเท่จริงๆได้ต่อสู้บนอากาศอีกรอบนึงคราวนี้เราจะลองใช้ร่างที่2ในการต่อสู้กันดีไหมเอ่ยเอาละค่อยๆไปบึ๊บบึ๊บนี่เก็บให้เกือบจะเลเวล3เฮ้ยสู้กับมังกรพึบต่อยก่อนได้เปรียบตอนนี้ก็โอ้โหอุ้ยพลังหมัดเฮ้ยฮาเมฮาเมฮ่าเหมือนเดิมปิว แรงอีกแล้วจ้า สุดยอดเย้ดูสิท่าทางกวนนิดหนึ่งนะกลับมาเจอกับเจ้าเซเบลัสกันอีกรอบหนึ่งไปเลยเพื่อนปั๊บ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 ด่านนี้อาจจะเป็นด่านสุดท้ายก็เป็นได้เราจะต้องรีบเปลี่ยนร่างมันหน่อยปึ๊บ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 เฮ้ยจะไหวหรือเปล่า เฮ้ย3แล้ว3โอเคเรียบร้อยมากัดมันงับงับครั้งละ20มีหลายปากก็จะเป็นแบบนี้ ปุ้ง โอ้โหกระเด็นไม่มากแต่ก็น่าเกลียดอยู่อยากจะเห็นอีกสักทีหนึ่งอยู่ในน้ำที่เหมือนจะปนเปื้อนอะไรสักอย่างหนึ่งเอาละเปลี่ยนร่างเรียบร้อยไหนดูสิปั๊บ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 ทำลายเรือโอ้ยเจ้านี่โหดร้ายจริงๆแล้วก็ทำลายหินครับผมทำลายเรืออีกแล้วไม่เหลือซากปั๊บปั๊บร่างที่ใหญ่มากเฮ้ยฉลามปะทะกับฉลามด้วยกันเองงับงับงับโอ้ยเพิ่งเคยปะทะกันเฮ้ยโอ้ยปลิวโอ้ยแม่ดิ้นเป็นปลาเลยนะเพื่อนว้าวหูยหน้าตาโหดมากเลยเจ้านี่เอาละด่านที่37นี่ผมโกคูปะทะกับโกคูเราจะต้องเอาร่างสุดยอดไปปะทะกันให้ได้เป็นร่างที่เหมือนจะโคลนนิ่งกันมานะครับมาแล้วใครใหญ่กว่าเพื่อนเท่ากันอย่าต่อยก่อนปั๊บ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  แกมึนฮาเมฮาเมฮาตูมปลิวหูย แม่น่าสะบัดเป็นเกมที่เล่นแล้วก็รู้สึกแม่สนุกสนานสะใจอย่างบอกไม่ถูกก็น่าจะหมดกันไปแล้วนะสำหรับพวกตัวละครภายในเกมนี้ถ้ามีอัปเดตพวกไคจูหรือว่าตัวละครอื่นๆที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับมาเล่นให้ดูกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการแนะนำเกมสนุกๆในครั้งหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ